สวัสดีค่ะ วันนี้พาไปเลาะท่งนะคะ มื้อนี้พาไปก่นกะปูนะคะ ว่าจะดองสิตำบักหุ่งนะคะเนาะ นะคะ ว่าสิได้จักตูล่ะ ได้ขุดถึงบ่ถึงเนาะค่ะเนาะ ถ้ามันเลิกก็ขุดบ่ถึงนะคะ ถึงแล้วค่ะนี่ ตัวนึงค่ะ นี่ค่ะ กะปู ตัวแม่นะคะเนาะ เลิกค่ะ เลิก กว่าสิถึง ถึงอีกแล้วค่ะนี่ ตัวหนึ่ง เสียมกะ
แม่ขอแน่
เว้ย เอามาตัดแม่ นี่ค่ะ
ขอแน่
เป็นตัวแม่เนาะค่ะเนาะ
แม่จ๋า ขอแน่
มันอีกด้วย นี่ มีอีกด้วยค่ะนี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะเนาะ ดินก็ไหลลงคือเก่า นี่ค่ะ เป็นตัวผู้ค่ะตัวนี้ ฮูหนึ่งเดี๋ยวสองตัวนะคะเนาะ ถึงอีกแล้วค่ะ ตัวหนึ่ง ตัวใหญ่ค่ะตัวนี้ ตัวผู้หรือตัวแม่เนาะ ตัวผู้ค่ะนี่ มีอีกอยู่บ่ ตัวเดียวนะคะเนาะ ถึงอีกแล้วค่ะ เลิกค่ะ ตัวนี้เลิก เลิก นี่ค่ะ ตัวผู้เนาะค่ะเนาะ มันจะเลิก นี่ค่ะ อีกตัวหนึ่งละค่ะนี่ ตัวบ่ใหญ่ค่ะ ตัวนี้น้อย อยู่หลุมเดียวกันเนาะค่ะ อีกตัวหนึ่งละค่ะ ตัวแม่เนาะค่ะ ตัวบ่ใหญ่ ตัวน้อย หอดอีกแล้วค่ะ ได้ละตัวหนึ่งละค่ะนี่ ตื่นๆค่ะตัวนี้ ตัวแม่เนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ ตัวหนึ่งค่ะ หนีบมือ ตัวบ่ใหญ่เนาะค่ะ กะปู ตัวผู้เนาะค่ะเนาะ ตัวผู้ค่ะ ตัวผู้ อีกตัวหนึ่งล่ะค่ะนี่ โอ้ ไม่เป็นไรค่ะ ตัวแม่ค่ะเหมือนตัวนี้ แต่ตัวแม่ อีราคาตัวหนึ่งค่ะ ตัวผูนะคะเนาะ ได้ราคาตัวหนึ่ง บ่เลิกขาแถวนี่ อุ้ยมันหันตัวบ่ใหญ่เนาะค่ะเนาะ จะหนีบมือ ค่ะ มีสองตัว ตัวเดียว มีตัวเดียว ได้ราคาตัวหนึ่ง นี่ค่ะ ตัวผู้ค่ะ ได้เลยค่ะตัวหนึ่ง ตัวบ่ใหญ่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ตัวบ่ใหญ่ค่ะ ถึงอีกแล้วค่ะ อีกแล้วตัวหนึ่งค่ะ ตื้นค่ะตัวนี้ ก็ต้องขุดลงเลิกเนาะค่ะเนาะ ตัวนี้ตัวใหญ่ดีหลาย ตัวผู้ ตัวผู้ค่ะ ตัวใหญ่ค่ะตัวนี้ ก็ขุดลง2 บาท ได้เลยค่ะตัวหนึ่งค่ะ บ่เลิกค่ะตัวนี้ ตัวแม่เนาะค่ะเนาะ อีกละค่ะ ตัวหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ ตัวพ่อใหญ่ค่ะ ปูแม่เนาะค่ะ นี่ละค่ะตัวหนึ่งค่ะ โอ้ยลงไปซะกัน นี่ค่ะ จึ๊กจึ๊กจึ๊ก ตัวแม่ค่ะ ตัวบ่ใหญ่ นี่ละค่ะตัวหนึ่งค่ะ มันนั่นตัวบ่ใหญ่เนาะค่ะเนาะ โอ้ค่ะ ตัวนี้ ตัวใหญ่ใหญ่ค่ะ กระปู ตัวแม่ค่ะ ตัวบักใหญ่เลยนี่ โอ้ย ใหญ่ค่ะ ขาหลุดออกเบิด มันเลิกค่ะ พอสิก้นได้ ขาจนหลุด สมเมยค่ะ ตัวใหญ่หลาย นี่แหละค่ะตัวนึงค่ะไต่ขึ้นมาแล้วค่ะนี่ กระดองจนแตกเลย ตัวแม่เนาะค่ะเนาะตัวใหญ่อยู่ค่ะ ได้อีกแล้วค่ะตัวหนึ่งค่ะ ใส่ละ อยากหนีบ ขาคือพอเห็น
ขนาด
โอ้ย
น้องแปลก
อุ้ย นี่ค่ะ เลือกเลิกค่ะ ตัวแม่ นี่แหละค่ะนี่ ก็ใช่ได้ค่ะ ตัวแม่ค่ะ แต่ขาบ่มี ขาออกเบิดแล้ว ลูกอยากเมื่อละค่ะ พาเพิ่นเมื่อก่อนค่ะ หิวนมว่าสั่น บรรยากาศทุ่งนาเขาเนาะค่ะเนาะ มาเศร้าเป็นขึมๆคือฝนสิตก แดดล่ะ ไปพอกันอยู่เถียงค่ะ หอดเถียงแล้วเนาะค่ะเนาะ เมื่อยอยากกินนมกินนมอยู่ค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ จบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะเนาะ ไปพอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำด้วยค่ะเด้อเพื่อจะมีกำลังใจ ลุกขึ้นมาเฮ็ดคลิป สู่ ต่อไป คลิปอันมาลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็จบเพียงนี้ก่อนค่ะไปพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ